ดีครับผม เดี๋ยววันนี้ผมจะพามางัดยางล้อแม็กนะครับ เดี๋ยวจะให้เทคนิคในการงัด ยางสำหรับล้อแม็กนะครับสำหรับมือใหม่ นะครับ ส่วนคนที่เก่งอยู่แล้วไม่ไม่ว่ากัน นะครับ ให้เกียรติซึ่งกันและกันนะครับ อาจจะมีเสียงดังรบกวนก็ต้องขออภัยนะครับเนี่ยเห็นไหม เนี่ยเราจะงัดยังไงไม่ให้ไม่ให้ล้อเขาเป็นรอย เหมือนที่เขาเคยโดนงัด ปะยางมา เดี๋ยวผมจะพา พาทำ สำหรับที่ห้วงจังหวะที่มัน สำหรับคนมีตังค์เขาก็อาจจะสั่งให้เปลี่ยนสำหรับคนมีงบน้อยเขาก็อาจจะสั่งให้ปะนะครับ ผมผมยังปะอยู่นะผมยังไม่เปลี่ยนนะครับ แต่ถ้าเกินสามทุ่มไปแล้วผมไม่ปะให้ผมเปลี่ยนอย่างเดียวครับ แต่ตั้งแต่แปดโมงถึงสองทุ่มถึงสามทุ่มก่อนสามทุ่มเนี่ยผมจะปะ ให้ปะแผลละสิบบาทสี่สิบบาทแล้วก็สองแผลหกสิบ แต่ถ้าเกินสองแผลไปไม่ปะบางคนเขาก็ให้เปลี่ยนเลย ก่อนที่เราจะ งัดยางเราต้องคลายสอนลมออกให้หมดก่อน เอาตัวนี้ออก นี่จะเป็นตัวถอดสอน ไอ้ที่มันเป็นยางถอดไม่ออก แล้วเราก็ส่วนเบอร์ยางเนี่ยจะเป็นเบอร์ทับ นะครับยางมันจะมีอยู่สองแบบ แบบมีทับกับแบบไม่มีทับอันนี้เจ็ดสิบทับเก้าสิบ เท่ากับสองห้าศูนย์ นะครับแต่ใส่ยางในสองห้าศูนย์ได้มันเป็นเบอร์ทับก็จริงแต่มันใส่ยางในสองห้าศูนย์ได้ นะครับ <coughs> รถคันนี้เติมลมอยู่ที่ ยางเล็กๆอย่างนี้อยู่ที่ นี่ครับ สามสิบสาม พี เอส ไอ นะครับเติมลม แรงดันของลมต้องสามสิบสาม พี เอส ไอ มา ก่อนอื่นที่เราจะงัดยางเราต้องงัดก่อนเราต้อง ดันขอบยางนี้ให้มัน นี่ครับ ต้องดันขอบยางให้มันหลุดออกจากกระทะก่อน นี่ครับ นี่ นี่ครับ ถ้าเป็นพวกขอบสิบสี่ยางเรเดียนเราต้องใช้เครื่องกดขอบยาง ถึงจะทำได้นะครับ อ่ะแล้วเราก็กดฝั่งนู้นลงเหมือนกันกับฝั่งนี้ คอยฟังเสียงนะ นี่ นี่ครับ นี่ครับ อ่ะ เอาอย่าเอาออกเอาไว้เดี๋ยวมันหายเปลี่ยนเปลี่ยนสเตอร์หลัง เปลี่ยนสเตอร์หลัง เดี๋ยวลูกปืนผมจัดการเอง เนี่ยครับนวดไปมาอย่างนี้ อ่า ในกรณีนี้คือคือเขาไม่ได้นั่งรอ ครับจอดไว้เดี๋ยวมาเอา นวดไปนะครับ ก่อนที่เราจะสอดเหล็กงัดยาง กระป๋องน้ำมันเครื่องเก่านะครับ ถ้าเป็นกระดาษเนี่ยถ้าขอบยางมันตึงๆมากมันจะขาดนะครับแล้วมันจะทำให้ล้อแม็กเขาเป็นรอย นะครับ ลองกับไม่ลองอันไหนงัดง่ายกว่ากันลองนะครับมันจะเหล็กงัดยางมันจะไหลลื่นกว่าเพราะว่าเหล็กมันจะไม่ไป กดกับปีเนียมนะครับมันจะทำให้มันไหลดีกว่านะครับให้เราสอดไว้ในลักษณะนี้
เราเปลี่ยนไหม
เปลี่ยนหมดเลยทั้งชุดเลย นี่ อ่ะ แทงเหล็กงัดยางใส่ไว้ในลักษณะนี้อย่าให้มันห่างมากประมาณสัก ไม่ต้องถึงไม่ต้องถึงคืบหนึ่ง สักครึ่งหนึ่ง เนี่ยครับทำอย่างนี้ ทำอย่างนี้นะครับทำอย่างนี้ อ่าแล้วทีนี้เราก็ กดขอบยาง กดขอบยางนะครับแล้วก็นี่โยกเหล็กงัดยางในลักษณะนี้ โยกเหล็กงัดยางในลักษณะนี้อ่ะเอาขึ้นขึ้นพร้อมกันก็ได้แต่ถ้าจะให้ดีก็ต้องเอาฝั่งซ้ายขึ้นก่อน นี่ นี่ครับ ขึ้นแล้วใช่ไหม เนี่ย อ่าผมจะไปอย่างมืออาชีพเลยนะ นะครับเนี่ยเหล็กงัดยางผมจะใช้ในโค้งในลักษณะนี้ หลายคนชอบเอาแหนบมาผ่าทำนะครับผ่าได้แต่ว่าเราต้อง โค้งให้มันได้เหมือนเหล็กงัดยางแต่ว่าเหล็กงัดยางด้วยความเป็นจริงอ่ะเหล็กเนี่ย มันถูกออกแบบมาไว้ใช้งัดยางอย่างเดียวนะครับเวลาเรางัดขึ้นงัดลงเนี่ยเหล็กมันจะอ่อนตาม จังหวะของยางนะครับถ้าขอบยาง แข็งๆแล้วเหล็กงัดยางแข็งๆเนี่ย ขอบยางลูกค้าเรามีโอกาสขาดนะครับเพราะว่าเหล็กงัดยางเรามันต้องยืดหยุ่นได้ เนี่ยครับ สอดไปอย่างนี้ สอดไปอย่างนี้ นะครับ นี่ เนี่ยครับ ปึ๊บ อ่ะแล้วก็ ดึง ดึงยางออกมาในลักษณะนี้อ่ะดึงดึงยางนอกออกมาในลักษณะนี้ ดึงยางนอกออกมาในลักษณะนี้แล้วก็ ค่อยๆล้วงเอายางในออกมานี่ นี่ครับ ในจังหวะที่เราดึงยางในเราก็ต้องดึงยางนอกด้วย นะครับ เกิดยางในมันพอที่จะปะได้เราก็ต้องปะ ยางบางยี่ห้อ เราดึงออกมาแล้วมันขาดก็มีขาดข้อต่อ เนี่ยเราก็ใช้เหล็กงัดยางตียางนอกในลักษณะนี้ เพื่ออะไรเอ่ย เพื่อที่จะเคาะเอาเศษยางออก แล้วก็ ใส่สอนลมตัวนี้ก็จะเป็นตัวคลายจุกที่มันลูกศรแอร์ ใส่สอนตัวนี้เข้าไป เนี่ยครับ เติมเติมลมแล้วก็ จุ่มกระมัง โชคร้ายแล้วก็ข่าวร้ายนะครับ หมดสิทธิ์นะครับเพราะว่ามันรั่วแผลเก่า นะครับ มันช่วยไม่ได้จริงๆนะครับต้องเปลี่ยนนะครับแล้วก็แผลมันปิ ข้างในมันเริ่มจะแหกแล้ว ก็ตามระเบียบครับ จัดไปหนึ่งเส้น ว่า
แล้วไปไปนี่มันอะไร
มันมันขึ้นอย่างอยู่ในงานนั้นอยู่แล้ว
ไอ้แดงเนี่ย
ใช่ครับ
แค่ไหน
น้ำมันไม่ขาดหรอกกล่องมันเทียมมันขึ้นอย่างนี้พี่ใช่ครับ ไม่อะ เบอร์สิบเก้าอยู่ไหนพี่ เบอร์สิบเก้ามาให้หนูหน่อย มา มันจำเป็นที่จะต้องเปลี่ยนนะครับมันแผลมันใหญ่มาก นะครับใหญ่กว่าแผ่นปะเรา เพราะว่าแผลยางนอก ยางนอกลูกยางในลูกค้าเนี่ยคือแผลมันปิ แล้วก็เนี่ยเทียบไซส์ เทียบไซส์ไม่ได้นะครับตัวนี้ แผ่นปะเราจะ แผ่นเล็กก่อนเข้าข้างในซอยก่อนครับ นะครับก็จำเป็นต้องเปลี่ยนเส้นใหม่นะครับ แล้วก็ ถอดเลย อ่ะ เทคนิค เทคนิคในการปลดโซ่นะครับให้เราดันล้อเข้าไปข้างใน ดันล้อเข้าไปข้างในอย่างนี้ นี่สำหรับมือใหม่นะ นะครับดันล้อเข้าไปข้างในแล้วก็ปลดโซ่ออก ปึ๊บ เอายางในออกแล้วก็ ใส่ยางในเส้นใหม่เข้าไป ปึ๊บ ในลักษณะนี้ อ่ะแล้วก็คล้องโซ่ ปึ๊บ ใส่บูทตัวนี้ แล้วเราก็ ยกล้อขึ้น นี่เอาเท้า ข้างซ้ายสอดไว้ นะครับ โยกนิดนึง แล้วก็ ดึงมา ให้เหล็กงัดยางงัด ครับ ทีนี้หลังจากเราใส่ยางในเสร็จนะครับเราก็มาตรวจว่า ยางนอกลูกค้าเราเนี่ยมีมีอะไรตำคาอยู่หรือเปล่า เติมลมไว้สักหน่อยนึงก่อนนะครับ ให้มันตึงก่อน นะครับ ตึงในลักษณะนี้ก่อน นะครับหลังจากนั้นเราก็เอามา เอายางพักเท้าเนี่ยให้มันคล้องไว้อยู่ในลักษณะนี้บนบนพักเท้า นะครับ เราก็จะลืม ระวังว่าไอ้เวลาเราหมุนเช็คยางเนี่ย คล้องไว้ในลักษณะนี้ก็ได้ ดูว่าเผื่อบางทีมัน จะไปหนีบกับโซ่แล้วก็ฟันสเตอร์มันจะหนีบยางใน ยางในขาด เล็กนิดเดียวครับเราต้องละเอียดนิดนึง โอ้ เล็กมาก ถ้าไม่ละเอียดจริงๆจะหาไม่เจอเลยนะ
เอาไปดูรังแก๊สอะตรงนู้นอะ
มึงไลมาแล้วเนี่ย คนไทยต้องไลคนทำกิน ไปไหนก็ไปว่ามึงไปไกลๆเลยมึงพูดตอนนี้ อยากจะหางานทำพูดไปเนี่ย
แป๊บนึงครับ นิดเดียว ไปใส่ยางตัว จากสั้นละวิ่งยังกระโทษมาก ยังครับ พี่เติมคันมีโอปิดปิดปิดน้ำมันเครื่องแล้วก็เติมเลย แป๊บนึงครับใส่ยางแป๊บนึง
ผมกินไปแล้วก็เดินเดินข้ามไปรถจะชน เออเดินไปข้ามไปฝั่งนู้นบ้านฝั่งนู้นก็ดึงใบไม้มาใส่ปากเลย ก็เดินไปต่อ
ไล่ดูลายยางเส้นเนี่ยมันมันขึ้นขอบดีไหม เดี๋ยวไปดูฝั่งนู้นก่อน ขึ้นขอบทั้งสองฝั่ง ล็อกแล้วก็ส่งงานเลยครับ ของสีแดงเลย
โลอ่ะ ไม่ไปกับพ่อ เออ เออ ไม่ให้ตังค์พ่อมา ไปตังค์ซื้อนะ แม่โทรเรียกสองคนมารับไปส่งบ้าน
เสร็จเรียบร้อยครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สั้นๆครับ เทคนิคในการงัดเข้างัดออกก็ได้เห็นกันแล้ว เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยนะครับ สวัสดีครับผม